กลยุทธ์จัดการเวลาอย่างมืออาชีพเล่มนี้ครับ เพื่อนๆจะได้เรียนรู้นะครับเรื่องของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเอา Easter egg ที่ปกหลังแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยได้รีวิวปกหลังเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็บริหารเวลานะครับทำสิ่งต่างๆให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสุขกับสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตที่คุณคู่ควร หนังสือเล่มนี้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ วิธีการสร้างระบบบริหารเวลาแสนสมบูรณ์แบบนะครับ ข้ามมาตรงนี้นะ เครื่องมือบริหารเวลา 7 อย่างที่สามารถพลิกโฉมวิธีการบริหารเวลาของคุณได้อย่างสิ้นเชิง โอ้โห เป็นไง สุดยอด แต่ว่าข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นขาวดำนะครับ เป็นขาวดำ นี่ก็จะเป็นเรื่องของอดูสารบัญประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นี่นะครับ มันเยอะเนื้อหามันเยอะนะครับนี่ ส่วนที่1นะครับ องค์ประกอบพื้นฐาน ส่วนที่2ก็ความผิดพลาดในการบริหารเวลาที่แย่ที่สุด 7 ประการนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ 21 ประการนะครับสุดชาญฉลาดนะครับ แล้วก็วิธีบริหารเวลาเมื่อเจอกับเรื่องไม่คาดฝันนะครับ แล้วก็โบนัสนี่อย่างนั้นประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถ้าเป็นหนังสือแปลก็สไตล์ฝรั่งนะครับ เขาก็จะอธิบายเยอะๆเยอะๆเยอะๆแล้วก็เป็นความรู้นั่นแหละครับ เพื่อนๆสามารถจัดไปอ่านได้ ใครที่แบบเวลาทำไมมันไม่เคยพอเลยนะครับ ก็ลองดูครับ